กล่าวต้อนรับคณะท่านวุฒิสมาชิกครับ ครับกราบเรียนท่านพลเอกอู๊ด เบื้องบน
ซ่อมแซมปรับปรุงให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานครับ ตรงนี้เราก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนี้นะครับ มาตรการแรกเราก็จะคาดการณ์เป็นเกณฑ์เป็นตัวกำหนดว่าก็จะดูบริหารพื้นที่น้ำลุ่มต่ำน้ำหลากต่างๆเนี่ยรถบรรทุกน้ำต่างๆซึ่งพร้อมใช้งานอยู่ครับ รับซ้อมเหตุเผชิญเหตุ นะครับตั้งศูนย์ส่วนหน้าอันดับแรกก่อนว่าพื้นที่ตรงไหนที่มีว่าพื้นที่เสี่ยงนะครับ
รายงานถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
เกษตรกรในพื้นที่การเพาะปลูกเนี่ย เราดำเนินการไปถึงส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการได้นะครับที่มีศักยภาพได้มีแนวทางนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็ใช้การให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ช่วยเหลือตัวเองเป็นบางส่วน
บางปะกงโทเลสาบแล้วก็ชายฝั่งทะเลตะวันออกนะครับแล้วก็มีลุ่มน้ำสาขากิจกรรมครับ อันดับแรกคือเป็นเรื่องของการ
รับการสนับสนุนน้ำดิบจากโครงการชลประทานเนี่ยแต่ในเรื่องของการวางพื้นที่เนี่ยเราให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆก็สืบเนื่องจากจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
เปอร์เซ็นต์ของปัจจุบันนะครับ ปริมาณน้ำของพระพุทธในปัจจุบันมีอยู่ 63%